สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยในแบบสบายๆสไตล์ Dr. Vikorn นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับณเลคเฮเว่นรีสอร์ท วันนี้เราขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ มากาญจนบุรี ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมาถึงตอนเย็น ก็ หลักๆก็คือจะมาทดสอบเจ้าคันนี้ เราก็มีรถที่อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยเข้ามาขับด้วยจอยด้วย เพื่อมาทดสอบโดยเฉพาะกับ Goldwing แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณเอ๋จากมอเตอร์กรุ๊ปครับ
สวัสดีค่ะ
คันนี้จริงๆ คุณเอ๋
ค่ะ
คันนี้ออกมาเมื่อวานนี้ขับเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ที่ได้ลองตัว 1,300 GSA
ค่ะ
เกียร์ออโต้
ค่ะ
คุณเอ๋อยากเล่าอะไรไหมจากประสบการณ์ที่เคยทดสอบหรือขาย BMW มา
ถ้าจากประสบการณ์เอเลยอะค่ะตั้งแต่ขายมาเกือบทุกรุ่นจนมาเจอตัวนี้คือเรียกได้ว่า ว้าวมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า
ครับ
traction control หรือว่าออปชันต่างๆที่เสริมเข้ามาให้ในตัวนี้
อืม
แล้วที่พิเศษเลยก็คือมันเพิ่มตัวระบบ ASA ASA ก็คือเป็นตัว Ultimate Shift Assistant นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดช่วยเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะคะ ก็คือเป็นตัวช่วยการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ ก็คือตัวนี้
อืม
บอกเลยว่าเจ๋งมากตัวนี้ใช่ค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้ ลองขี่มานะครับ
ใช่
แล้วก็ เปรียบเทียบความรู้สึกของ Goldwing จากประสบการณ์ผู้ใช้ที่ผม
เป็นไงบ้างคะ
เคยขี่เนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมันได้อารมณ์ของความสนุก
ใช
มากกว่า
่
คือ Goldwing เนี่ยมีความสบายจริงนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะรู้สึกสบายเกินไป
นุ่มนวล สบายไป
แล้วมันมีบางช่วงที่เป็นไฟแดงโล่งๆนะครับเราก็ได้เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมา
<laughs> ค่ะ
3 คันมาทดสอบกัน นะก็จะมีตัว Goldwing GL 1800 มี K1600 ของ BMW แล้วก็เจ้าคันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนออกตัวเนี่ย บอกได้เลยว่าช่วงแรก
เป็นไงบ้างคะ
นะครับ ตัวคันนี้นำแต่หมายถึงว่านำกับเทียบกับ
อือหือ
K1600 นะ K1600 อาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่าเป็นระบบคลัตช์อยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ยังไงก็ตาม GL 1800 ก็ยังกินอยู่
ก็ยังกินอยู่ <laughs> อ่า
<laughs> ต้องยอมรับอาจจะด้วยเหตุผลเพราะหนึ่ง
ค่ะ
เป็น full automatic นะครับผมว่า
อ่า
Goldwing หนึ่งเครื่องมันก็ใหญ่ขึ้นด้วย
อ่าใช่ค่ะ
คือ Goldwing มันเป็นเครื่อง 1,800 เนาะแต่คันนี้มันแค่ 1,300 มันก็เลยจะ
อือฮึ ใช่ค่ะ 1,300
compare กันยาก แต่ว่าจากความรู้สึกของผมเนี่ย
ใช่
อันนี้ไม่ได้ยอนะคือเรารู้สึกว่า
อ่าฮะ
คือเผอิญผมเป็นคนชอบขี่รถ Enduro ด้วย
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่ามันสนุกกว่า
ใช่
นะครับ
อารมณ์ก็จะอีกแบบหนึ่งเลย
เวลามันขึ้นแบบเกียร์ออโต้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ตึกตักตึกตักนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ได้แบบสะดุดมาก
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ช่วงแรกของการปรับตัวเนี่ย
อืม
เราออกมามีช่วงรถติดบางทีเราก็ยังไม่คุ้นเคย
อือฮึ
นะฮะใช้ระบบ D หรือเกียร์ออโต้ของมันเนี่ย
อือฮึ
บางทีการลดเกียร์เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเทคนิคยังไง
ค่ะ
ตอนแรกๆก็จะมีอาการแบบประมาณว่า
อ่า
มันกระชากบ้างเพราะเราเติมคันเร่งปั๊บเกียร์มันกำลังยังไม่ได้
กระชาก ค่ะ
มันก็ลดเกียร์ลงมาทีหลัง
อ่าฮะ
คราวนี้คันเร่งเราค้างอยู่มันก็มีกระดุกกระตุก
อ่า
แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ทำคล้ายๆเหมือนตัว Goldwing
Going ค่ะ
คือ Goldwing มันนิดนึงให้มันเกียร์มันลดรอไว้สมมติว่าเรากำลังจะเข้าโค้งใช่ไหมฮะ อย่างผมขี่อย่างเงี้ยก็จะไปถึงจุดที่จะกำลังจะเข้าโค้งปั๊บเราลดเกียร์
ค่ะ
เพื่อลดเกียร์รอตอนเติมออก
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็เบิ้ลเบิ้ลเกียร์มันหน่อย อย่างเงี้ยมันก็ได้มันก็จะ smooth ขึ้นใช่ใช่
อืม ก็ smooth ไปเลยอ๋อค่ะพูดถึงความสนุกในการขี่หรือความแบบนิ่มนวลต่างกันยังไงคะระหว่างตัวนี้กับ Goldwing
ถ้าความบนทางเรียบถ้านิ่มนวลนะ
อ่าอ่าค่ะ
โกวิงยังไงก็ได้
ยังไงก็กินอยู่
ใช่แต่ว่า GS เนี่ยมันได้มันก็ต่างกันไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าค่านั่งสบายกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ สบายกว่า
คือ GS เนี่ยค่านั่งมันก็นั่งเหมือนนั่งเก้าอี้
ค่ะ
นะครับตัวมันไม่ได้จมมาก Goldwing ก็จะขาถ่างแต่ขี่ยาวๆวางขาอะไรเงี้ย
อืม
Goldwing ก็อาจจะสบายกว่าจริงแล้วสำหรับมือใหม่
ค่ะ
ที่กังวลเรื่องบางทีแบบเราขึ้นเขาหรือทางลงเขาผมว่าคนที่กังวลเวลาขี่รถมีคลัตช์เนี่ย
อ่า
คือกลัวมันดับ
ใช่ตอนแรกเอกก็กังวลแบบนั้นเหมือนกันเนี่ยเอกก็รอถามคุณหลังเพราะเอกยังไม่ได้เคยลองแบบขึ้นโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ตอน คือหนึ่งมันไม่ดับแน่นอนเพราะระบบเกียร์ออโต้
อ่า ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาถ้าเราใช้รถมีคลัตช์เนี่ยบางช่วงบางจังหวะเช่นเราออกจากไฟแดงเผลอลืมบ้าง
ดับ
ออกเร็วไปดีดคลัตช์เร็วเกินไปอย่างเงี้ยไม่ตอบสนองต่อคันเร่ง
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีดับ
ใช่
และโดยเฉพาะสิ่งที่กังวลก็คือดับบนภูเขา
ซึ่งเอกเชื่อว่าก็เคยกับทุกคนนะ <laughs> เพราะเอกก็เคยนะ
ใช่ <laughs> ผมเองก็เคยแล้วก็ล้ม
ค่ะใช่อ่า
นะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าพอมันล้มปุ๊บโอ้โห ในวันนั้นนี่แบบแทบจะขี่รถไม่ค่อยได้เลยมีความกังวลมากเลยว่าโอ้โหแล้วมันต้องขึ้นเขาต้องคอยเติมต้องเลี้ยว
<laughs> อ่า
รอจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับวันนี้ ยาวๆเลย
ยาวๆ
ไม่ต้องกังวลเลย
ถูกต้อง
อ่าเรียกได้ว่าก็เป็นรถที่รู้สึกว่ามันก็ขี่สนุกแล้วก็มีลูกเล่น
ถูกต้อง ใช่ สบายด้วย
สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมว่า เวลาเราขี่ด้วยระบบออโต้ใช่ไหมครับบางทีเราอยากได้อารมณ์ของ
ค่ะ
manual เราก็ทำได้
อ่า ค่ะ
นะก็ตบเกียร์เลย
ใช่
นะตบเกียร์ช่วยแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
manual เลย 100%เราก็มาปรับโหมดเป็น M
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากมาก่
ใช
ก็สามารถเปลี่ยนขณะที่ขับขี่ได้เลย
ก็ยังคงมีความนุ่มนวลอยู่อะไรอย่างนี้นุ่มนวลความสนุกความดิบความอะไรอยู่ใน
ใช่
ในนี้ครบเลย
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ ก็เป็นอีก อารมณ์หนึ่งนะครับของการขี่รถแล้วผมว่าเชื่อว่า
ค่ะ
BMW รุ่นนี้นะครับ R1300 GSA ASA ตัวเนี้ย จะสร้างยอดขายให้กับ <laughs> BMW พอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ
นะครับขึ้นมาอีก ก็ขอให้ขายดีๆนะครับ อย่าลืมแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้ด้วย
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็จะมีภาพขณะที่เราขับขี่กันด้วยนะครับ ครับ วันนี้เราก็ได้มาลองขี่อีกรอบหนึ่งนะครับในการทดสอบรถทั้ง 3 คัน ในบริเวณพื้นที่ศรีสวัสดิ์นะครับแล้วเราก็ไปถึงอ่างเก็บน้ำก็ได้ดูประสิทธิภาพว่าแต่ละคันเป็นยังไงบ้าง ก็ยังให้คำตอบก็คือว่าตัว K1600 เนี่ยอารมณ์ประมาณว่า ตอบสนองเร็วนะครับส่วนสำหรับ K1600 นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สบายนะครับอาจจะลองลงมาจาก Goldwing ถ้าพูดถึงความสบายจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ายกให้ Goldwing GL1800 นะครับส่วน K1600 ก็ ความนุ่มนวลสบายสำหรับคันใหม่ของเรา R1300 GSA คันนี้เนี่ยก็สบายระดับหนึ่งอาจจะลองลงมาแต่ที่สำคัญเนี่ยมันขี่สนุกแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสามารถยืนขี่ได้นั่งขี่ได้ ก็เป็นอะไรที่สนุกมาก เพื่อนๆชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ในการมาครั้งนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้มาทำกิจกรรม มอบของทำ CSR ณ โรงเรียนศรีสวัสดิ์แห่งนี้ด้วยก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันด้วยอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรบ้างฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ